สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ของยายมอน
อืม
จะโจรรู เจียหรือได้อะไรบุญเจียหรือได้เฮาได้แล้วอดเจียมือเม็ดบ้าเม็ดผัวได้ อะไรจนบื้น ได้บุญเจียไปเรื่อยแล้วอดเจียมือเม็ด เจียที่เม็ดเจ้าก็ดอก
เดี๋ยวรีบไปกินน้ำ
มาเลย ในในเด้อ
อืมหิวน้ำบอก
ตะโกนสะอดมาห้ามเด้อ
Itu cina pun tu dah ibu nak tahu apa.
เอามาไอ้แก้วมาเท่าน่ะ
พวกกำลังเล็ดมาห้างเด้อ โอ้ย
เออยายมอนผู้หิวอยู่ตลอด กินน้ำเย็นบ่ยายมอน
น้ำแข็งละออนไลน์กินน้ำแข็ง
เออฮอนไหลกินน้ำเย็น
วันล้อเรียกกินน้ำแข็ง
บอดอ
กินน้ำแข็งฟันรอ
เอาบันไดก่อนโอ้ปีนลำบาก เอ้ยมาหน่อยโอ้ ใจเย็นใจเย็นอย่าร้องอย่าร้อง ว่าปิ้งกินซะบ่มาหน่อยเนาะ
ไม่ปะเจียตะร้องกันอากีกระดอกระเดียเลย
นี่คืออุปกรณ์ในการเดินขึ้นนั่งร้านแบบสะดวกสบาย
จะขีนแป้นน็อตนั่นขีนอยู่เด้
เราตัดฝั่งนี้ใส่เชิงชายมันก็จะสวยเลยแบบนี้ การตัดเหล็กเนี่ยอย่าตัดขาดเลยนะท่านมันจะหนีบใบ เพราะนั้นตัดตัดแบบนี้ได้แล้วเราก็หักเอา ในกรณีที่ตัดแบบนี้นะ ถ้าเราตัดขาดมันจะหนีบใบนะ
เออ เราเด้อกีตารุ่มมังหวัดอะไรโอน ฮะ เขย่าเขย่าไว้ตังหัว เขย่าเขย่าจะจิบอิด เขย่าจะกระจิบ เฮ้ย
โอเคนะคะ นะคะ
ตีเปิงอยู่เลย
ข้างบนรอก่อน รอ มุงหลังคาก่อนเพราะว่าเราจะเอาเป๊ะตามหลังคาเลย มันจะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบ เชื่อว่ามันจะไม่พอดีถ้าเกิดตัดก่อน
ตาอ้วนแล้วจะยิงไอ้นั่นเลยเหรอใส่ไม้ฝาเลยเหรอ
เดี๋ยวตอนเหล็กก่อน
ฮะ
เอาเหล็กมาใส่นี่ก่อน
เอาอยู่ไหนอะเหล็กอะ
รอ
อ๋อ
ต้องลงไปต่อเหล็กก่อน เอาเครื่องตัดเหล็กออกมา
เอายกเครื่องตัดเหล็กไอ้ซัน
ทำให้ เออ ยักษ์ศิวาสีสงสารหรือว่า <laughs> สมน้ำหนาได้ปะนี้ หมอหามบ่ให้กินยังว่ากินอยู่ ยักษ์ศิวาอยู่ไหน
เขากินเขาก็กินแค่ลูกเดียวเหมือนเราเรากินลูกเดียวแล้วก็ ไม่กินแล้ว
เอาเป็นว่า เป็นกำลังใจให้แล้วกัน หายไวๆ เดี๋ยวก็หายจุกแล้วบัดนี้กินหลายโพด
กินยาธาตุแล้วมันก็หายแล้ว ก็จิบยาธาตุเอามาแล้วก็จิบแล้วเนาะคอยจิบตลอดเลยเนาะ
เอาเหล็กอันยาวๆมาอันเหล็ก กองหน่อยนี่กองสองนี่ เราจะมาเชื่อมเหล็ก โดยที่ไม่ต้องก้มนะทุกท่าน อ่า การเชื่อมเหล็กโดยที่ไม่ต้องก้ม มันจะต้องไม่ไม่เหนื่อย ทำแบบนี้จะไม่เหนื่อย
ตาอ้วนผู้ฉลาดเหรอ
เออคนเราต้องมีสมองทำงาน อะไรที่เราก้มแล้วมันเหนื่อยเราก็อย่าไปก้มสิ
ถ้าทำงานไม่มีสมองล่ะ
ถ้าทำงานไม่มีสมองก็ มันก็จะไม่พัฒนาไงทำตาม แบบที่เขาวางไว้มันก็ไม่พัฒนาตัวเอง อ่าแบบนี้เขาเรียกว่าพัฒนา อะไรที่มันก้มปวดหลังเราก็อย่าไปก้ม
เอาลวดเสื่อมมา
อืม
ไปเอาลวดเสื่อมมาลุงสาด อยู่ในกระลังโน่นลวดเสื่อมน่ะ
อ่าเห็นไหมแบบนี้มันก็ไม่ปวดหลังแล้ว
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ